ลุกเลย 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 มึงพ่อเกานี่ให้ พ่อเกาให้ลูก หล่าคันนี่ติ คันไหน คันนี่ติ มึงคันนี่ มึงคันปาก ปากน้อยๆ นี่ ฮะ คันปากแว่ๆ นี่ติเนี่ย ฮะ มึงคันไหน คันปากแว่ๆ นี่ติ โอ้ย โพดว่าเนาะ
ลูกสาวอยากเฟียพ่อ พ่อไปเอาเฟียง พ่อไปเฮ็ดเวียกมา บ่าย 2 โมงกว่า ใกล้ 3 แล้ว ใกล้เวลาน้ำว้าออกคอกแล้ว กะหยอกกะเฟีย เล่นซุมื้อ เล่นกับพ่อกับแม่ซุมื้อ บ่ถือกันกับหมา ผัวตาเลี้ยวเบิ่งหมา
เดี๋ยว สินอนบ่ลูก สินอนสิหยอก
<laughs> ก็นอนอิ่มแล้ว นอนอิ่มแล้ว
ยามนอนบ่มาหยอกสิ
ปล่อยให้นอน นอนอิ่มแล้ว
มันเขียว มันสูงกว่าอีชบาแก้ว
เออ มันสูงกว่าอีชบาแก้วเตี้ย ก็กะว่าน้ำว้านี่สิสูงอยู่ ชบาแก้วนี่สิเป็นยาวเลย ยาวล่ำเนี่ย หนังหลายและเตี้ย แต่ว่าน้ำว้าสิสูงเด้ ว่าแข้งขามันแล้วเด้ ออกมาตัวน้อยแต่ใหญ่อยู่เด้ หนูออกมาตัวเล็กนิดเดียว แต่หนูเริ่มโตแล้ว กินนมเก่งจ้า น้องน้ำว้ากินนมเก่ง เริ่มโตแล้วค่ะนะคะ อัปเดตน้องน้ำว้าจะ 3 เดือน น้องน้ำว้าเกิดวันที่ 19 ถ้าถึงวันที่ 19 ก็คือน้องน้ำว้าครบ 3 เดือน นี่คือควาย 3 เดือน ควายน้อย 3 เดือน ก็อยากหยอกพ่อ ตัววนไปวนมา อัปเดตความน่ารักความเจริญเติบโตของน้องน้ำว้าจ้า ควายน้อย 2 เดือนกว่าได้ส่ำนี้ก็เอาละจ้า คอยพัฒนาไป เพราะว่าแม่ก็บ่สูงใหญ่ ควายก็ แม่ก็สูงแค่ 130 นิดๆ ลูกก็คอยพัฒนาไป ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วจ้า แม่นบ่โตใหญ่โตสูงเขาก็ได้ความน่าฮัก เขาก็มาสร้างความสุขให้ครอบครัวเฮา เลี้ยงกันไป ตาขี้อ้อน
ขี่ได้วะเนี่ย
พ่อสิขี่หลาละ
ขี่ได้บ่ ขี่ได้วะ
ตานี่ขี้อ้อน
ขี่ได้บ่ลูก
เป็นควายน่าฮัก ควายขี้อ้อน ควายเฟียคน
ขี่ได้บ่เนี่ย
<laughs> เขายังไม่โต ไม่ให้พ่อขี่ได้ ให้หลาโตก่อน พ่อยังขี่เด้อ พ่ออยากหยอกแม่ อยากหยอกแม่เด้ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า เอาความน่าฮักของน้องน้ำว้ามาฝากจ้า